คุณเป็นคนที่กลัวหรือสงสัยในความจริงของพระเจ้าได้ง่ายหรือเปล่า
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ไวต่อพระเจ้า มาระโกบทที่ หก ข้อ ห้าสิบสอง เหล่าสาวกก็ประหลาดอัศจรรย์ใจเหลือประมาณ เพราะว่าเรื่องขนมปังนั้นเขายังไม่เข้าใจ แต่ใจเขายังมืดมัวอยู่ อ่านเพิ่มเติม มาระโกบทที่ หก ข้อ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง ยอห์นบทที่ หก ข้อ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด
ส่วนใหญ่เวลาที่เรานึกถึงคนที่มีจิตใจมืดมัว เราจะคิดถึงคนที่กบฏต่อพระเจ้า ซึ่งก็เป็นความจริงที่ว่าบุคคลที่กบฏก็มีใจที่มืดมัว แต่ในพระคัมภีร์ข้อนี้ก็ยังได้อ้างอิงถึงจิตใจของผู้รับใช้ที่ถูกทำให้มืดบอดด้วย พวกเขารู้สึกประหลาดใจในตัวเขาเอง เกินกว่าที่จะวัดได้และลังเลสงสัยในการที่พระเยซูดำเนินบนน้ำ เพราะเขาลืมไปว่าพระองค์เพิ่งได้เลี้ยงคนกว่า ห้าพัน คนอย่างอัศจรรย์ คำว่าทำให้มืดมัวที่ถูกใช้ในที่นี้หมายถึงทำให้ด้านไม่เกิดผล หรือเยือกเย็นในจิตวิญญาณ หรือไม่ไวต่อ พวกสาวกไม่ใช่คนที่เกลียดชังพระเจ้า แต่เขาไวต่อโลกฝ่ายธรรมชาติและความจำกัดของมันเมื่อเขาทั้งหลายรู้สึกตกตะลึงกับการที่พระเยซูอยู่เหนือกฎเกณฑ์เหล่านั้น ดังนั้นเขาจึงมีใจที่มืดมัวไป หากพวกเขาจดจำการอัศจรรย์ที่พวกเขาเพิ่งได้เห็นพระเยซูได้สำแดงไว้ภายในใจ คือการเลี้ยงคนมากกว่า ห้าพัน คน พวกเขาไม่น่าที่จะประหลาดใจที่เห็นพระเยซูดำเนินอยู่บนน้ำยิ่งกว่านั้นพระองค์ได้ให้พวกเขาลงไปในเรือเอง และจะทรงรับผิดชอบพวกเขา พระองค์ทรงอยู่ไม่ไกลจากเขา และอยู่ในพายุเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นห่วงเป็นใยในสถานการณ์ของเขา เขาควรคาดหวังให้พระองค์ช่วยเขา แม้ว่าถ้าพระองค์ต้องเดินบนน้ำเพื่อช่วยเขาก็ตาม คุณเป็นคนที่กลัว หรือลังเลสงสัยในความจริงของพระวจนะได้ง่ายหรือเปล่าและบางทีคุณได้คิดเกี่ยวกับหลายๆสิ่งที่จะจัดการความกลัวและความลังเลสงสัยนั้น คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ในวันนี้ และทำจิตใจของคุณให้เข้มแข็งต่อปัญหา โดยเพียงแค่คุณใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอ และสิ่งนี้จะทำให้คุณมีความไวต่อการเข้าใจพระเจ้า และมีความเชื่อในพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอ สิ่งนี้จะทำให้คุณมีความไวต่อการเข้าใจพระเจ้า และมีความเชื่อในพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูก ไม่ให้หวั่นไหวต่อสถานการณ์ ความท้าทาย และให้ลูกไวในฝ่ายวิญญาณ เพื่อจะตอบสนองพระวจนะของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน